โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับ Gaming Room นะฮะที่ MSI Headquarter นะครับ ตัวที่ผมหยิบมาลองเล่นเนี่ยนะฮะเป็น GE Series นะฮะซึ่งเป็นตัวที่ต้องบอกว่า เป็นซีรีส์ที่เราจับต้องได้ที่สุดแล้วนะครับผมในเรื่องของสเปคที่มาถึงเพดานความท็อปเลยนะฮะคือ i7 7700 นะครับผมรวมไปถึงตัวการ์ดจอเนี่ยก็จะเป็น 1070 ด้วยนะครับซึ่งอย่าง GS เนี่ยนะฮะท็อปสุดก็จะเป็น 1060 นะครับผมทีนี้ GE เนี่ยนะครับตัวนี้มีความแตกต่างอะไรบ้างอย่างที่เราได้ดูในคลิปกันก่อนหน้านี้นะครับก็คือ1เนี่ยคือการทำให้บางลงนะครับบางลงแล้วก็ดีไซน์ใหม่ นะครับดีไซน์ใหม่ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ดีไซน์ใหม่ก็คือฝาหลังเนี่ยเขาจะมีตัดสีแดงด้วยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูปึ๊บ เนี่ย ล้มหมดแหละนะครับ ฝาหลังจะมีตัดสีแดงด้านบนนะครับเป็นเหมือนแบบ มีไฟออกมานะครับ การระบายความร้อนทำได้ดีขึ้นอย่างมากนะครับผมถึงแม้ว่า CPU จะเด้งไปที่ประมาณ 70 ถึง 80 หรือ 90 องศาเนี่ย บริเวณแผงด้านบนเนี่ยไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยเล่นเกมบนตัวโน้ตบุ๊กเลยเนี่ยจะค่อนข้างห่วงเรื่องนี้ นะครับ ทีนี้ มาดูสเปคครับผมเจ้า 2 ตัวนี้ฮะ GE 63 กับ 73 ตัวนี้นะครับ คือจะต่างกันแค่เพียงเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับผมสเปคต่างๆเนี่ยจัดมาเต็มเหมือนกันนะครับ ตัว 73 จะมีหน้าจอประมาณ 17.3 นิ้วนะครับผมส่วนตัว GE 63 VR ตัวนี้จะมีหน้าจอประมาณ 15.6 นิ้วนะครับซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี่ยสามารถที่จะเลือกสเปคได้นะครับไม่ว่าจะเป็น 1 เลือกให้เป็นจอที่เป็น Panel TN ธรรมดานะครับผมแต่ว่า 120 Hz นะครับ refresh rate 120 Hz เนี่ยมันจะค่อนข้างตอบโจทย์กับเรามากนะครับคือเกมเมอร์เนี่ยนะครับไม่ได้ต้องการแบบความตรงหรือว่าความแม่นยำของสีมากนักนะครับผมแต่ก็ตัวสีเนี่ยไม่ได้ผิดเพี้ยนไปมากแต่อย่างใดนะครับผมแต่เราได้ ความแบบอัตราการตอบสนองเนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะครับเป็นตัวเลขที่เราเนี่ยใฝ่หาแล้วก็ต้องการมานานมากเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ต่อจอแยกบางคนไม่ได้ต่อคีย์บอร์ดแยกนะครับตัวนี้คีย์บอร์ดก็มาจากทาง SteelSeries ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมทีนี้ข้อดีของปีนี้ก็คือเรื่องของการ จัดทำให้เป็นแบบ Full RGB มากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะแบบ พวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้าง fix มานะครับแต่ว่าตอนนี้ คีย์บอร์ดนะครับไฟจะค่อนข้างระยิบระยับมากขึ้นนะครับผมเป็น RGB แบบท็อปแบบ Full เลยนะฮะตัวนี้ นะครับประมาณนี้สำหรับ2ตัวนี้เดี๋ยวลองเล่นดูนะฮะ ความรู้สึกก็คือตัวผมเองเนี่ย ใช้ GE 72 อยู่แล้วด้วยนะครับผมที่เป็นโมเดลเก่านะ ของผมจะเป็นการ์ดจอ 970M นะครับแล้วก็ CPU เนี่ยเป็น Gen 5 นะครับ นี่ฮะคือความลื่นนะครับแตกต่างกันเลยคือเมื่อเช้าที่ผมเพิ่งลองเล่นมานะครับสำหรับตัว รุ่นเก่านะครับที่เป็นจอ 60 Hz นะครับ เลือกที่จะโฟกัสที่ตัว 17 นิ้วแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเพราะว่า คือคนที่ซื้อไปเล่นเกมจริงๆนะครับหรือว่าซื้อไปแล้วเน้นแบบว่าเคลื่อนที่เฉพาะบางเวลาจริงเนี่ยผมว่า 17 นิ้วเนี่ย work ที่สุดแล้วสำหรับเกมเมอร์ที่เป็น แบบ hardcore นะครับคือ 15 นิ้วเนี่ยเอาไว้เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่เฮ้ยพกพาบ่อยมากกว่าที่จะเล่นทั่วๆไปนะครับ คือความลื่นเนี่ย บอกไม่ได้ด้วยความเป็นแบบ คือคนที่ดูผ่านจอเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะฮะแต่ว่าปีนี้ครับปี 2017 นี้ในช่วงปลายปีนะครับจะมีตัวนี้ไปขายที่ไทยอย่างเต็มรูปแบบนะครับผมคือก่อนหน้านี้ก็มีแหละฮะจอที่เป็น 120Hz แต่ว่าปีนี้ปรับมาในเรื่องของ response time นะครับที่จาก 5 ก็มาเป็น 3 millisec นะครับก็ทำให้เราเนี่ย ตอบสนองกับการเล่นได้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะพวกเกม FPS นะครับไม่ว่าจะเป็น Counter นะ Point Blank นะครับที่หลายๆคนอาจจะห่วงนะครับตรงนั้น และอย่างที่บอกครับขณะที่รันเกม Counter อยู่เนี่ย อุ้งมือของผมเนี่ยนะครับด้านล่างไม่รู้สึกร้อนเลยนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นหนึ่งในข้อดีและยังไม่ได้เปิดตัว นี่ฮะนี่พอเปิดแล้วเสียงจะดังขึ้นมาเยอะเลยนะฮะเป็นระบบระบายความร้อน ที่แรงขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งนะครับ คนที่ไม่ได้ห่วงเรื่องเสียงเนี่ยแต่อยากให้มันเย็นเนี่ยผมว่าช่วยได้ นะครับ จะปิดจะเปิดได้หมดนะฮะนี่ ส่วนคีย์บอร์ดมีความหนึบปลายมือมากขึ้นนิดหนึ่งนะฮะอาจคือเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอาจจะเป็นเพราะความใหม่แต่ว่า มันกดแล้วมันดู เด้งรับกับปลายนิ้วมือมากกว่าตัวเดิมพอสมควรนะครับสำหรับตัว GE ตัวนี้ Layout ของคีย์บอร์ดเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างมาตรฐานนะครับ ส่วนอันนี้ CSGO นะครับผมปรับไว้ที่ สูงสุดหมดเลยนะครับคือปรับสุดหมด นะครับลบรอยหยัก 4x นะครับผมแล้วก็ TF เนี่ยนะจะอยู่ที่ 8x นะครับปรับสูงหมด 1,900 นะครับแน่นอนว่าถ้าคนที่ setting แบบคนแข่งนะครับไม่ว่าจะเป็นจอ 1024 จอ 1,200 นะครับจะจอตัดจะ black bar จะอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะได้ frame rate เยอะกว่านี้ นะที่ map Mirage แบบนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ก็คือเจ้า GE73VR นะครับ ตัวนี้เป็นจอ 15.6 นิ้วนะครับผมซึ่ง ความแตกต่างเนี่ยเป็นเพียงแค่ขนาดจออย่างที่บอกไปนะครับผมแล้วก็เรื่องของ size scale ต่างๆเนี่ยอาจจะมีต้องปรับตัวเทคต่างๆให้มันเป็น คือถ้าเกิดคนที่รู้สึกว่ามันเล็กไปเนี่ยสามารถที่จะปรับสเกลให้มันเป็น 125% ได้นะครับเราจะเห็น ตัวหนังสือต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่เราเข้ามาดูกับ Witcher 3 นะฮะ นี่เป็นเกมออฟไลน์นะครับเป็นเกม PC ปรับสุดเช่นกันนะครับกับสเปคเดียวกันเลย นะครับผม กราฟิกนี่คือ Ultra นะครับ แล้วก็ Unlimit ตัว frame rate ไว้ Hair Work อะไรเปิดหมดนะฮะ จะเห็นได้แบบนั้นนะครับผม ก็คือเรียกได้ว่าผมรู้สึกลื่นมากนะครับ น่าจะเกิน 70-80 frame rate นะครับผม แต่ว่าเครื่องนี้ไม่ได้มีตัววัด frame rate มาให้นะฮะ ค่อนข้างจะรีบนิดนึงครับ เพราะว่าเรามีเวลาให้สื่อแต่ละเจ้านี้ไม่ถึงชั่วโมง นะครับ คือโดยรวมแล้วเนี่ย อันนี้คือเปิด The Witcher มาร่วมๆครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมมาจับเครื่องเนี่ย มันจะร้อนแค่บริเวณด้านบน นะฮะ ร้อนแบบอุ่นๆนะฮะ แต่อุ้งมือเราอย่างที่ย้ำไปนะครับ เย็นมาก ไม่รู้สึกเลย และพอแล้วก็ยังไม่ได้เปิดตัว ระบบระบายความร้อนนะครับ ที่เป็น Cooling Boost Cooler Boost 5 ด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือฟีเจอร์หลักๆนะฮะ คือคีย์บอร์ดเป็น RGB เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ Giant Speaker นะครับ ยังไม่ได้เปิดให้ฟังตัวนี้ คือด้วยความที่ลำโพงใหญ่ขึ้น เสียงจะอลังการงานสร้างมากขึ้นนะครับ นี่ฮะเสียง เดี๋ยวไปดูของเครื่องนี้ก็ได้นะครับ ข้างๆ มันจะคือ เล่นเกมอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปฟังเพลงดูหนังเนี่ย มันจะกระหึ่มมากขึ้น แล้วก็มีNahimic มาช่วยปรับในเรื่องของ character เสียงต่างๆด้วยนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับเจ้า GE Series ตัวใหม่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น GE73 หรือว่า GE63 ตัวนี้นะครับ ก็คือทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวที่รองรับ VR ด้วยนะฮะ แล้วก็มีเขาเรียกว่า codename ว่า Raider นะครับผม น่าจะได้เห็นในบ้านเราในช่วงปลายปี 2017 นี้นะครับ แล้วก็ ผมหยิบตัวนี้มาอย่างที่ย้ำไป หยิบตัวนี้มาเพราะว่า 1 คือดีไซน์นะฮะ เป็น GE เนี่ยเป็นรุ่นที่อยู่ตรงกลางนะครับผม อยู่ตรงกลางระหว่างความแรงสุดๆ แล้วก็ความที่ราคาถูกนะครับประหยัดนะครับผม ก็คือตัวท็อปเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับ แล้วก็ได้สเปคแบบท็อปจริงๆนะฮะ 1070 กับ i7 นะครับ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยวันนี้อาจจะมีเวลาไม่มากนะครับ ก็ได้มาเหมือนกับ preview มากกว่าจะรีวิวนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีสื่ออื่นเข้ามานะครับ แน่นอนว่า อีกไม่นานครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปทำรีวิวกันแบบเต็มรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะมีฟีเจอร์อะไรนะฮะ เราจะแบบว่านำเสนอได้อย่างเต็มรูปแบบมากกว่านี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง MSI Headquarter นะครับที่ให้เรามาใช้งานที่ Gaming Room ห้องนี้นะครับ จริงๆมีโมเดลอื่นอีก แต่ว่าเรามีเวลาน้อยมากจริงๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ